โต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม วารานิ สะปะริวารานิ ปิยามะ สาธุโน ภัน ปะริวารานิ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบังสุกุลจีวรทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเทอญ
สาธุ เอาป้อหลวงตึง
ป้อหลวงบัณฑิต เลขา
จ้วยเกมา เลขาเกมา สาธุ สาธุ เอาเจิญนั่ง จีวรัง สาวิกัง มหัง ปะกุณาติ อิมัง ปังสุกุละจีวรัง สาวิกัง มหัง ปะกุณาติ อิมัง ปังสุกุละจีวรัง สาวิกัง มหัง ปะกุณาติ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข
สาธุ
ไปยังนายโชค ผู้ใหญ่บ้านผาแตกผาคำ หมู่ที่ 10 และก็นายบัณฑิต พันภากร เลขาเทศบาลตำบลเวียงผาคำ และก็ป้อแม่ออกศรัทธา คณะกรรมการก็ดี ใจ๋คณะกรรมการก็ดีเนาะ ทุกผู้ทุกคน ทุกโลกใหญ่ยิ่งใจ๋ ตี้ได้เสียสละเวลาอันมีค่าของต้านตังหลาย มาร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นในวันนี้เวลานี้ ในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 ถึงวันนี้ก็เป๋นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือว่าวันวิสาขบูชา ก็ตรงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ และก็ปรินิพพานในวาระโอกาสสามครั้งสามอย่าง มาบรรจบพบด้วยกั๋นถึงสามวาระ วันนี้ก็ถือโอกาสได้กำหนดนัดหมายมาทอดผ้าป่า ผ้าป่าสามัคคี ปัจจัยส่วนนี้ก็จุดเป้าหมายก็คือหาทุนทรัพย์สร้างเมรุ หรือว่าเมรุเตาเผาศพ จาก อดีตหรือว่าปัจจุบันตี้เฮาใจ๊กั๋นอยู่นี่ก็เป๋นเชิงตะกอน ตั้งไว้บนดินเฉยๆ บ่มีมุง กึ๊ดกาบกึ๊ดปาง บ่ทันสมัย ต่อไปวันข้างหน้าเฮาจะได้ <clears throat> พัฒนาเนาะ พัฒนาพ่อง เปลี่ยนแปลงเนาะ ไหนๆ ก็เฮาได้ป้อหลวงใหม่ ผู้ช่วยใหม่ เฮาก็เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ พัฒนาพ่อง เฮาจะจูหื้อมันไว้จาน มันก็บ่เจริญนะ วันหน้าอนาคตอาจจะมีผู้ลุก อีกก็อาจจะเสร็จไวแล้วไวเนาะ ถ้าว่ามีปัญหาอีกก็เฮาดูขั้นตอนไปก่อน ส่วนงบนี่ปัจจัยส่วนนี้นี่อาจจะบ่ปอแน่นอน ถ้าบ่ปอนี่ก็เฮามีหยัง เฮารวบรวมเป๋นขั้นตอนครั้งแรกก่อน ว่าเฮามีกะหื้อ เฮานับได้รวบรวมแล้วมีกะหื้อ เฮาก็จะเอาส่วนนี้เข้าไปหาอาจารย์พบโชค อาจารย์พบโชค เจ้าอาวาสวัดห้วยปลากั้ง พอดีมีมหาน้อยเนาะ มหาเอกพจน์ วัดพระสิงห์เจียงฮาย เปิ้นมาแนะนำว่าจะปาไปหาอาจารย์พบโชค เปิ้นมาจ้วยก่อน แต่เปิ้นบอกว่าก่อนเฮาจะไป เฮาต้องรวบรวมปัจจัยทอดผ้าป่า รวบรวมปัจจัยก่อนว่าได้กี่บาทกี่สตางค์ กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนก็เฮารวบรวมไว้ก่อน หลังจากนั้นเฮาได้งบทุนทรัพย์เฮาเป๋นก้อนแล้ว ก็เฮาจะได้เข้าไปปรึกษาหารือไปเปิ้น หื้อเปิ้นมาจ้วยเฮา แต่เปิ้นมาจ้วยก็บ่ใจ้จะจ้วยเถิงปอปู๊นน่ะ เถิงศาลา เถิงปรับหน้าดิน เทคอนกรีต ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่ใจ้ เปิ้นแค่มาจ้วยเมรุ เชิงตะกอนตี้เผาเต้าอั้น นอกจากนั้นเฮายังมีก๋านพัฒนา จะมีก๋านพัฒนาปรับปรุงศาลา ขยายหื้อมันกว้างออกแถมหน่อย ยาวก็หื้อมันยาวไปแถมหน่อย เพราะว่าคนเฮาสมัยนี้มันเพิ่มมาเรื่อยๆ นะ เพิ่มมาเรื่อยๆ นะ แล้วก็ตี้เชิงตะกอนตี้เมรุก็อาจจะบ่ใจ้ก่อตี้เดิม เพราะว่ามันไก๋ศาลาล้ำไป จะเวียนรอบก็บ่ได้ อาจจะขยายลงไป อาจจะขยายลงไปปู๊น ไถเรียบร้อย ปรับดินปูเสื่อ เทคอนกรีต หื้อมันเป๋นระเบียบเรียบร้อย อันอนาคตข้างหน้าอาจจะใจ๊งบประมาณหลายล้านอยู่ อย่างน้อยก็ 3 ล้าน อาจจะเสร็จเสร็จก็บ่ฮู้นะ เฉพาะเจิงเมรุเผาศพนี่ ตัง ตี้เปิ้นเคยทำมานี่ประมาณล้าน ล้านป๋าย ล้าน 2 ล้าน 3 ถ้าว่าเอาน้อยเอาเต๋าเดียวก็จะประหยัด ถ้าสองเต๋าก็เพิ่มงบขึ้น เพิ่มงบขึ้น เพราะฉะนั้นก็เปิ้นได้เมรุ หรือว่าเต๋าเผาศพ อันนี้จะเสร็จดูแล้วไปโดยดี จะปันเรียบร้อย ก็ขอฝากไปยังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธาเฮา แล้วก็มีป้อหลวงเนาะ แล้วก็เลขาเก ก็ขอเอานำเรื่องนี้ไปเข้าตางเทศบาลเนาะ ตางเทศบาลตวย ถึงว่าเฮาจะไปหาอาจ๋ารย์ทอกโชค เปิ้นมาจ้วยก็อาจจะบ่เต็มร้อย จะบ่เต็ม 100% แต่ในเมื่อบ่เต็ม 100% ก็อาจจะอาศัยตางงบเทศบาลมาจ้วยเป๋นบางส่วนนะ อาจจะเป๋นปรับปรุงศาลากา ปรับปรุงปื้นตี้เทคอนกรีตกา ก็เฮาค่อยว่ากั๋นไปเนาะ เป๋นขั้นเป๋นตอน แต่ช่วงนี้ วันนี้ก็อันดับแรกก็เฮารวบรวมปัจจัยเป๋นเงินก้อนแรกก่อน ว่าจะได้กะหื้อกะหื้อก็สุดแล้วแต่ ถ้าเฮาออกปากว่าจะทำ จะเยียะ จะสร้าง มันตึงแล้ว มันตึงเสร็จ มันว่าโดยนาบุญในก๋านทำเมรุนี่มันเป๋นสาธารณประโยชน์ มันว่าคนตุ๊กข์คนจ๋น คนร่ำคนรวย จะไปตี้หั้นหมดอะนะ อันนี้ว่าใผได้ทำบุญได้สร้างเมรุนี่ก็ โอ้ ถือว่าได้สร้างนาบุญกุศลนะ ยิ่งใหญ่นะ ถ้าเฮาบ่หันผลอานิสงส์ก็อาจจะมีจิตเจตนา ถ้าคิดกว้างๆ แล้วนี่ มันน่าทำอยู่นะ ก๋านทำกุศลเมรุเผาศพนี่มีอานิสงส์ใหญ่หลวงนะ ป้อแม่ออกศรัทธาเฮา อันนี้ก็ขอบอกบุญ ประกาศเปิดวงไปยังบรรดาป้อแม่ออกศรัทธาเฮาเน่อ ใผมีปี้มีน้อง ลูกเต้าหลานเหลน น้าอาป้าปู่อยู่ไกลอยู่ไก๋ มีจิตเจตนาใค่ร่วมทำบุญนี่ก็สามารถมาทำ มาตานไปเรื่อยๆ จำกัดกาลเวลาว่าเฮาจะได้สร้างก็ โอ้ ง่ายๆ เป๋นขั้นตอนนะ เฮาต้องขออนุญาต นึ่ง ตี้ดินมีปัญหาก่อ สอง ออกแบบมาถูกต้องก่อ เนี่ยมันต้องเอาวิศวกรมาประเมิน มาคำนวณหื้อถูกต้อง เพราะว่าเฮาจะทำหื้อถูกต้องกฎหมาย บ่หื้อมีปัญหาวันต๋ามเมื่อหน้า ก๋านทำนี่ต้องหื้อมีปัญหา ต้องหื้อมีปัญหา ถ้าวันหน้ามาผิดพลาดไปนี่ โอ้ คนทำก็ผิด คนคำนวณก็ผิด ผิดไปหมดอะนะ อันนี้ก็ จะได้เปิ้งตังเทศบาลตวย ตังป้อหลวง ตังหมู่ 4 หมู่ 5 เนาะ หมู่ 7 ห้วยน้ำริน แล้วก็ศรัทธาหมู่ 10 ตวยนะ พอเฮาได้ทำแล้วนี่ มันง่ายๆ อะ กว่าจะเสร็จ นับปี นับปี นับเดือน